กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้สีปะไพสิพาพี่พาน้องออกไร่ออกนาหาเลาะทงเลาะทาสิพาไปก่นเบ้าจักสิได้บ่ได้ไปเบิ่งนำกัน ไป โบ้แดงเลย จักได้เงินเท่าใดแล้วล่ะวะ ใส่ไปน้ำใส่ไปน้ำ แม่ลูกไก่แถวบ้านบ่นี่
อือ ขึ้นมาฮอดพี้ เพิ่นจับ
มันบ่ได้ไกลเลย
จับลงเมื่อคืนนี้เดะ
แล้วเราก็มาถึงเนาะ อันนี้เนาะพี่น้อง
งานเข้า งานเข้าแล้วจ้า
คือควายเบ้า คือควายเบ้าเนาะ
บ่อยากเห็นติเนาะมันอยากลึบ
นี่ดอกบัดบัดเฮากลนไปนั่นเด็กซูมเขาก็ โอ้ย มาเฮามากลนนำกัน ออกแล้วอะจัก
หือ
มันคือมันคืออันนี้
อืม
ออกไว้ขนาดชกใส่ สวัสดี ควายเบามันก็สิมีเป็นเวิ้งเป็นเวิ้งเนาะพี่น้อง อันนี้ อาหารใต้ดินชั้นเลิศ กินปีละเทื่อ ตื่นแต่เช้าๆหน้าก็บ่ทันได้ล้างดอกมื้อนี้
<coughs> ไกลโพด
ได้หรือบ่ได้ ปิดในกลางมันไว้ก่อนเถอะ
หือ
บันทึกบันทึก ตอนนี้เนาะพี่น้องก็กลนไปเรื่อยๆดินก็แข็งแข็งกลนเบาด้านหา ออกเบิดแล้วก็บ่จัก ข่อยสิได้ขัวอยู่บ่บุมื้อนี้ แล้ว ท้องแล้ว
มีอยู่
ไม่น่าจะเหลือนะ ลูกมันดำๆดูก่อน อ้าย
มันน่ะกำลังสิสัก
เหลือเป็นตัวเบาตัวปิวอยู่บ่ ยังอยู่บ่วะ
แกะเบิ่ง
ลองแกะเบิ่ง
นั่น
อ้า
<laughs>
พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังอีหลียังอีหลี เห็นว่าจ้าเห็นว่าจ้าฝีมืออีหล่าคำแพง ว้ายมันมีจากใครบัดนี้เบิ่ง สอง ไอ สาม สี่สี่สี่นางลงเพื่อ มันจะได้เห็นหน้าหนังหน้าฉัน ชัดบ่ สี่เลยเด้อพี่น้อง ห้าพี่น้อง ห้าหน่วย อ้อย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 อุ้ยอุ้ย หกจ้า เบิดหรือยัง ยังยังยัง เจ็ดจ้า อ้าย แปด
ยังอยู่บ่จ๊ะ
แปดหน่วยพี่น้อง อันนี้จะเป็นแม่เพิ่นเนาะ แม่เพิ่นยังเฝ้าโห่อยู่หันเดะ
อืม
อันนี้แม่เพิ่นเขาจะบ่เอาเนาะ ปล่อยเพิ่นลงไปแล้วก็ถมดินไว้คือเก่า อ่ะ ตอนนี้เขาได้แล้วเนาะพี่น้องแปดหน่วย นี่นะจ๊ะ เขาเอิ่นว่า เบ้า ภาษาลาวเอิ่นว่าเบ้าภาษาอื่นบ่ฮู้เนาะ เบ้าเรือมันเกิดมาจาก จุดจีใหญ่ จุดจีใหญ่ที่มันอยู่อ่ะ มันขี่ใส่กองขี้ควายนะพี่น้อง ขี่ใส่กองขี้ควายแล้วก็มันก็เฮ็ดหูลงไปเฉพาะจุดจีนี่เด้จึงมีเบ้า จุดจีน้อยเฮาก็บ่ค่อยกินเนาะ เฮาก็สิเอาไปประกอบอาหาร เอาไปแค่แล้วก็ ขัวเนาะ ขัวใส่ไข่ เรียบร้อยจ้ะ อึบ โอ้ย อย่าเบาเด้อเป็นตาหักตาแพงต้องบอกว่าเป็นตากิน <laughs> เพิ่นกำลังเป็นดูอันเป็นนางเนาะพี่น้อง มื้อนี้พามาเลาะทงเลาะทาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube
ตอนนี้เนาะพี่น้อง หลังจากที่มื้อเช้านี้เนาะไปกลเบ้ามา เฮาก็สิมาปรุงแต่งอาหารมาเฮ็ดสู่อีแม่กินตอนแลงเนาะ อันนี้คือเบ้าที่เฮาแคะออกแล้วไปล้างเรียบร้อยเนาะ ขั่วใส่ไข่ ใส่ไข่สองหน่วย แล้วก็ใส่อ่า ผักบัวหัวหอม ใบขี้หูด กระเทียม แล้วก็มะเผ็ด แล้วก็ปลาแดกแป้งนัวเนาะ ตอนนี้ ห่างก่อน เฮ็ดสู่อีแม่กินตอนแลงๆ ตอนนี้เนาะพี่น้อง เฮากะ สิมาเบิ่งกันว่าน่าจะสุกแล้วเพราะว่า พดโดนเติบ อ้า เรียบร้อย เป็นตาแซ่บอยู่เดะเนาะ เดี๋ยวลองลองเบิ่ง นี่คือตัวด้วง นี่ไงจ๊ะ บัดเพิ่นสุก แบบไข่ เพราะว่าเราเราคั่วใส่ไข่เลย ได้เวลาเสิร์ฟ ตอนนี้ท่าอีแม่ก่อน <laughs> อีแม่ยังไปเวียก ฝากติดตามกันแหน่เด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งก็แล้วกันเนาะ ฝากกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สีปะไพแหน่ก็แล้วกัน บ๊ายบาย